เฮ้ยมันตอมกูไม่หยุดเลยเว้ย ไปหนูร้อยหนึ่งเนาะ เอาทั้งชิ้นเลยเหรอ
ไม่เอาร้อยเดียว
ร้อยเดียว ดูดิตาช่างไหมหนู ศูนย์บาท ไง ไม่เคยเขินเลยนะโชว์เอ็นเนี่ยดูดุ้นก่อนฮ่าบอกไว้เลยมึงเอ้ย
เออรีบหั่นเลยพี่
อ่ะ
รีบหน่อย
ขอกูโชว์สรรพคุณก่อนดูก่อนกูว่าลึกอ่ะงานเนี้ยลึกอ่ะ <laughs> โหแกเอาแค่นี้จริงเหรอจะอิ่มแกไหมล่ะห้าหกนะเว้ย ไปแถมแล้วนะเห็นยัง แม่งยิ้มไม่หยุดกูไปทีนึงปาก
ดี เออ
ถ้าแถมอีก
ยังไม่ถึงสามสิบแถมอีก
แถมอีกไม่ได้นั่งเทะเลอเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวก็อีเจไล่ทุบกูอีก อ่าเรียกเลยนะครับ แต่นี่ ทานเลยเนาะ
หั่นเลย
เปรี้ยวขมไปปรุงเองไปจิ้มน้ำจิ้ม
ไปปรุงเอง
อันไหนคะ
หั่นให้เลยเนาะ
หั่นเลยจ้ะ
ใส่ถุงเล็กถุงใหญ่
ใส่ปรุงไหนก็ใส่มาเถอะ
แยกเนื้อแยกน้ำไปเลยเนาะ
จ้า
โอเค โอนหรือหรือจ่ายสดเนี่ย
จ่ายสด
มีเน็ตป่ะ
มีมีเน็ตลืมมีเน็ต
เผื่ออยากเล่นเน็ตฉันจะเปิด hotspot ท่านบริการดีร้านนี้ไม่ต้องพูดถึง ไม่มีอะไร เออแม่งรำคาญกูแล้วนะเนี่ย ดูจากการไล่นี่แม่งรำคาญว่ะไอ้ดำพูดเยอะ
เอาไปใส่เดี๋ยวบอกเตาจะมาจากสมุทรปราการมานั่งหาลาดอายนี่แหละ
โอเค นี่อะไรอีหนู
โอ้ฮอตนะเนี่ย
ปรุงขมให้หน่อยจ้ะ โอ้ มาทำอะไรกันเยอะแยะ
อะไรเป็นเฮีย เฮียเราก็เก็บดูอ๋อบอกเราเก็บ
ใช่ใช่ถาดนี้มันต้องเฮียอยู่แล้วเอ้ยต้อง เขาเรียกว่าอะไรวะภาษาเหนือฉันงงว่าหล่นนะต้องหล่นอยู่แล้ว
หล่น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  ภาษาเหนือ
ภาษาลนภาษากลางหรือเปล่าพี่
เออว่ะหล่นว่ะ ใส่ถุงอยู่นะหนู
ใส่ใส่
ทุกวันนี้ก็ใส่อยู่ใช่ไหม
ใส่
เอ้ยเสียผู้ชายเสียหมดไม่ใส่ถุงพลังพลังเลย หน้าหนาวมันต้องอุ่นจนลื่นนะนะเออ
อุ่นแล้วผิงไฟ
เออ
อ้าวพิงไฟ
ผ้าห่มสามชั้น
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยหนึ่งร้อยบาทใส่ถุงด้วย
ขอบคุณค่ะ
โอเค bye bye แล้วค่อยเจอกันใหม่
บ๊ายบายจ้า
รอบหน้าจะเปลี่ยนผู้ชายมาอีกไรหนู